สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับนิดใน Pathama Channel ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ บันไดสวรรค์ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ อากาศดีๆ แต่ว่ารถวิ่งเยอะเลยนะ ดังนั้นเราจะได้ยินเสียงรถเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราจะพาไปขึ้นบันไดสวรรค์นะคะ เป็นบันไดอยู่ตรงตลาดสดโขงเจียมนะคะ เดี๋ยวพอเราเดินขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย นิดขออนุญาตถอดแมสนะทุกคน เพราะว่า มันหายใจไม่ออกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็จะเว้นระยะห่างจากเพื่อนๆของเราสองคนนะคะ ถ้าไม่ถอดแมสนี่อาจมีการตายกันเกิดขึ้นนะ ไม่ใช่ตายเพราะโควิดนะ ตายเพราะหายใจไม่ออกเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะไปขึ้นข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆกันก่อน ดูสถาปัตยกรรมที่เขาสร้างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแตงโมนะ เป็นคนอธิบายว่ามีอะไรมั่ง สิ่งที่อยากรู้คือตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน
นี่คืออะไร
น่าจะเป็นจุดเปิดไฟนี่มั้งไงก็คือจะมาเปิดตรงนี้ มันก็จะเป็นไฟเขาจะเปิดช่วงกลางคืน แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิด
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวช่วงโควิด
ทำไมมีตู้สองตู้อ่ะ
เอาก็ไฟสองข้างไงครับ
แล้วทำไมไม่ทำแบบว่าเปิดครั้งเดียวถึงแบบ
เป็นไฟสองข้าง ไม่รู้
คุณได้นับไหมคะ คุณได้นับไหม
เดี๋ยว
ลืมไปแล้วนะคะ คนนั้นนะคะ ลืมไปแล้วนะคะ โอ้แตงโมนี่ใช้สูตรโกงสุดๆเลยนะ ทุกคนคะ เดี๋ยวจะพาดูสถาปัตยกรรมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวพญานาคความละเอียดของงานของเขา นี่ต้องมาดูใกล้ๆ เห็นไหมคะว่าเกล็ดพญานาคอะมันจะมีกากเพชรนะ แต่ว่าตรงข้างบนนี่ไม่มีกากเพชรนะคะ เป็นแค่ลายกระหนกแล้วก็ทาสีทอง เอาจริงนะเริ่มเหนื่อยแล้วอะไม่อยากเดินแล้วอะ โอ้ยเหนื่อยมาก คือแตงโมน่ะทำงานอยู่ที่อำเภอนะคะ ก็เลยอยากถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงมั่งโควิดทำอุ้ยเกือบลงอุ้ยเกือบลงเกือบลงอุ้ย เกือบกูตาย ง่ายง่าย ซูมแป๊บหนึ่งซูมนะคะซูม ในที่สุดนะน้องไม้ก็ทนไม่ไหวต้องเดินลงมารับพวกเรา ทุกคนแตงโมเดินเร็วมากแตงโมเดินไม่รอเราเลยอ่ะ จริงๆอ่ะเวลาเดินขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เหนื่อยเนาะเหมือนเดินเล่นๆ ดูไม่เหนื่อยเดินเล่นๆเดินเล่นๆเดินเล่นๆ
นี่ดมบอก
ทุกคนคะดูนี่นี่นี่ เดินมาครึ่งทางแล้วแต่ข้างบน
วิวสวยอยู่นะ เคยขึ้นมา
ตอนแรกนึกว่าขึ้นมาถึงพักนี้แล้วมันจะหมดยังมีอีกนะ เหนื่อยจังเลย พอเราเดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะเราจะเจอศาลานะเหมือนเขารู้นะว่าเราจะเหนื่อยอ่ะ <laughs> เขาก็เลยมีศาลาไว้ให้แต่ว่าตอนนี้เราดูตรงศาลาก่อนนะ
หายใจไม่ออกเหมือนกัน
เห็นไหมคะ ไปเดิน เห็นไหมคะคุณลืมไปแล้วใช่ไหมคะว่าคุณต้องนับขั้นบันไดอะค่ะนี่คือ challenge ของเรานะคะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวขาลงยังไงก็ต้องนับนะเอางี้ขาลงเราจะไม่คุยกันเลยนับจริงจัง
ไม่เหนื่อยนะคะลงมาไม่เหนื่อยเท่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดของบันไดนะคะตัวนี้นี่เขาใช้ขัดหินอ่อนนะคะแล้วก็มีตัวแผ่นกันลื่นแล้วก็มีไฟนะเห็นไหมคะทำไปจนสุดเลย โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อยพอกันทีนะกับคอนเทนต์แบบนี้นี่คอนเทนต์หน้านะทุกคนนี่จะพาไปในที่ที่มีแอร์ไปกินชาบูไปในที่ที่เราไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปนะทุกคนนะ ทุกคนคะพอเราเดินขึ้นมาใกล้จะถึงตัวปลายบันไดนะเราก็จะสามารถมองเห็นวิวของตัวอำเภอโขงเจียมได้นะคะเดี๋ยวนี้จะให้ดูเห็นไหมทุกคน ทุกคนทุกคน ถึงแล้ว ตอนนี้เพลงจะขึ้นนะคะ We are the champion
We are the champions, my friends.
We โอ้ โอ้ สู้ๆ พ่นน้ำเลย
ปานนั้นเลยบ่
ตอนที่มันเดินมันไม่เหนื่อยนะแต่ตอนที่มันหยุดพักอะมันเหนื่อยประเด็นคือทำไมเขาไม่ทำถนนต่อไปให้มันจบอะงงปะ ทุกคนตรงนี้เป็นทางลูกหลังแล้วนะคะ
เขาอาจจะอยากได้ feel แบบ adventure ป่ะหรือเปล่า
เออ
ไปทุกคนเราถึงแล้ว เป็นยังไงล่ะว้าว สุดยอดไปเลยนะคะ พอเราเดินขึ้นมาถึงยอดของบันไดสวรรค์นะคะเราจะสามารถเห็นวิวของเมืองโขงเจียมได้นะ ถ้าเราเดินขึ้นมาถึงบันไดสวรรค์ตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาเดินไป นี่ ว้าว แต่ว่าอย่าเดินไปใกล้มากนะตรงนี้มันเป็นโขดหิน ตกลงไปอ่ะไม่ตายหรอกแต่เจ็บ ด้านหลังนี่เนี่ยเป็นพระลานหินนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับทุกคนก็คือใครที่จะมานะคะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยแป๊บหนึ่งเข้าลงก่อนถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยนิดไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะคะเพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างเปลี่ยวเนาะไร้ผู้คนนะคะมาคนเดียวเนี่ยอันตรายถ้ายังไงก็พาเพื่อนมาสักคนสองคนด้วยอย่างเงี้ยเหมือนกับที่นิดพาน้องใหม่กับแตงโมมานะคะทางนู้นอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น แล้วหล่อนก็เดินถือมาเรื่อยๆเอาหน้าตัวเองก็ไม่ถ่ายถือให้มันเห็นหน้าตัวเอง
มันต้องอะไรมันต้องไกลๆนะ
ตัวเองยังไงนะ
โอ้ยแมวแมวแมว ซูมยังไงวะ ซูมยังไงอะ
นี่เดี๋ยวจะมาจาก
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนเห็นไหม
แมวป่าสีส้มๆ นั่นน่ะ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยตัวนี้
แมวป่าแต่ว่ามันไม่ชัด
พอเราเดินจากบันไดพญานาคตามทางมาเรื่อยๆนะคะซึ่งทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยโขดหินทางลุกลังลำบาก พูดไปพูดมานะคะเราก็เดินทางมาถึงหน้าโรงพยาบาลโขงเจียมแล้วนะคะเพียงแค่ข้ามถนนไปเท่านั้นก็จะเจอกับโรงพยาบาลแล้วปึ๊บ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  สำหรับใครที่เจ็บป่วยนะคะก็สามารถเดินขึ้นบันไดพญานาคมาแล้วก็มาที่โรงพยาบาลได้นี่รับรองป่วยหนักกว่าเดิมอีก บ้าหรือเปล่าเนี่ย เดินขึ้นมาอีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะมีทางเดินลงไปห้องน้ำซึ่งทางเดินลงไปห้องน้ำจริงๆแล้วมันเป็นจุดชมวิวนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่จุดชมวิวกันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะโอเดินมานิดนึงมันก็จะเป็นสะพานแล้วทุกคน โอ้เป็นสะพานหิน แล้วก็ปูด้วยกรวดลูกรังเจอจุดชมวิวแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เดินลงไปจุดชมวิวนะเราก็จะเจอสะพานอีกทอดหนึ่งซึ่งเป็นสะพานไม้นี่สะพานหิน เจอสะพานไม้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปจุดชมวิวหน่อยดีกว่านะคะ ร้องไห้ได้ไหมอ่ะไกลอ่ะ <laughs> อยากกลับบ้าน เดินมาเรื่อยๆก็ถึงแล้วที่ก่อกองไฟ นี่ เวลาเห็นที่ก่อกองไฟคิดถึงลูกเสือปะโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจ้า นี่ขอโทษเมื่อกี้นี่คิดว่าเป็นจุดชมวิวที่จริงไม่ใช่เราค้นพบจุดชมวิวที่แท้จริงแล้วเราเจอจุดชมวิวที่แท้จริงแล้ว ต้องเดินต่อไปอีก ถึงแล้วนะคะนี่ เป็นบันไดไม้นะคะขึ้นไปแต่นี่ขออนุญาตไม่เดินขึ้นไปนะคะเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างนะคะแล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวเราเราไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถอยู่บนนั้นได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวว้าว แต่โดยส่วนตัวนิดนะนิดคิดว่าวิวตรงแม่น้ำสองสีอะดีกว่า สนานกันเต็มที่เลย เขาก็สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะถ่ายคลิปคลิปเดียวได้รูปลงเป็นเดือนนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดชมวิวแป๊บหนึ่งนะคะ อะไร วิวดีมากเลยทุกคนจนกระทั่งมี2คนนี่เข้าไปในเฟรมนะคะ วิถีเน็ตไอดอลนะคะโอ้โห มีหน้าก็ว่าอย่าทำไมชวนมาแล้วนางไม่อิดออดเลยนะอันนี้จะขอแต่งงานเหรอคะอ๋อไม่ใช่เหรอเห็นคุกเข่านึกว่าจะขอแต่งงาน อันนี้หญ้าเทียมนี่นาเฮ้ยทุกคนดู อันนี้หญ้าจริง นี่หญ้าเทียม ดูนี่เดี๋ยวเพิ่งเคยเห็นวิวตรงนี้โอ้โหไม่คิดเลยว่ากรมทางหลวงก็จะทำดีขนาดนี้อ่ะมีจุดชมวิวนะคะแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยนี่เดินมาแป๊บนึงก็เจอจุดชมวิวแล้ว
เดินตามตรงที่ตะปูเหยียบ
โอ้ให้มันหักหมดแล้วเหรอคะงั้นดิฉัน
เดินไปได้อยู่แต่ว่าระวัง
ไม่เอาค่ะดิฉันจะไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้นเกิดมันหลุดบัวลงไปฉันจะทำยังไงคะ อ๋อดูสิคะ ดูเพื่อนเราแต่ละคนนะคะ อ๋อ เฮ้ยนี่ไงทุกคนดูวิวสวยมากเลยก็คือรถของกรมทางหลวง ไม่ใช่อ่ะดูอุ้ยโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าข้างบนจะขึ้นไปไม่ได้ก็เถอะอ่ะพร้อมนะ1 2 3โอ้โหอันนี้ห้องน้ำเขานะคะทุกคน มีห้องน้ำคนพิการด้วย ทุกคนคะเดี๋ยวนี้จะเดินกลับแล้ว แต่ยังไงวันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเป็นเพื่อนนะทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่มาแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆพวกเรา3คนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วจากคดีนั้นน่ะมันมีการตายอย่างต่อเนื่องทุกปี
ตู้มันจะมีผ้าม่านหนักๆอยู่ พอฉันเปิดไปปุ๊บ